ปภ.สุราษฎร์ธานีแนะนำการขับรถให้ปลอดภัยและช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามจากผู้สื่อข่าวค่ะ
นายจำนง สวัสดิ์วงศ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่า ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทางน้ำและทางอากาศ เทศกาลสงกรานต์จังหวัดสุราษฎร์ธานี รายงานภาพรวมการเกิดอุบัติเหตุสะสม สาม วัน เกิดอุบัติเหตุรวม ยี่สิบสอง ครั้ง ผู้บาดเจ็บ ยี่สิบเอ็ด คน และผู้เสียชีวิต สาม คน ซึ่งผู้เสียชีวิตขับขี่รถจักรยานยนต์และไม่สวมหมวกนิรภัย ทั้งนี้ช่วงวันหยุดยาวประชาชนนิยมออกเดินทางทำให้มีปริมาณรถหนาแน่นจึงมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงเวลาปกติ โอกาสนี้ขอแนะนำข้อควรปฏิบัติขณะขับรถทางไกลได้แก่ ไม่แซงในเส้นทางเสี่ยงอันตราย ไม่ขับรถตามหลังในระยะกระชั้นชิด ไม่ขับรถเร็ว ให้สัญญาณทุกครั้งก่อนหยุดรถ เลี้ยวรถ หรือแซง ถ้าขับรถช้ากว่าความเร็วปกติ ควรขับช่องซ้ายสุด ไม่ควรใช้ไฟสูงขณะขับรถ เพราะแสงไฟจะไปแยงตารถคันอื่น ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ หากขับผ่านเส้นทางแคบหรือขึ้นเนิน ควรขับชิดช่องทางซ้ายและให้สัญญาณเตือนรถที่วิ่งสวนมา ที่สำคัญคือเคารพกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ เป็นสงกรานต์และทุกวันที่ปลอดภัยและมีความสุข วิภาวรรณเทพประยูร สวทสุราษฎร์ธานี รายงาน